โอ้ลูกใหญ่
โอ้นี่นี่
โอ้มองลูกชายไปถูกอีก
มวนทหารคนนี้
ย้ายมามุย ชี้ว่าชี้ลูกลูกลูกตัวเอง
ไม่มีทางนะ
ติดใช่ไหม
เออ
อันนี้ไปไหน
อันเองพุกมู
หลังนี้
จ่าเหินของกำลัง
อันนี้เป็นทำที่นั่งเล่น
อันนี้บ้านจ่าเหินคนทำ
จ่าเหินจ่า
ที่พัก
โคที่นั่งเล่น
อ๋อที่พักที่นั่งเล่นนะ
เดี๋ยวจะล้างตูดไปเลยเอาเครื่อง
เป็นบ้านพักกันนะ
ที่บ้าน
นี่จะได้ก็กาชื่อให้ไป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 วันที่กูเนี่ย
ของหวานอร่อยนะ
พ่อ
เป็นคนทำพ่อยังทำไหวอยู่ไหม
ทางโทรศัพท์อย่างเดียว
อ๋อจ้า
วันวันนี้
จ้าจ้าจ้ามีกี่ไร่
เซลเซลเซล
ดูข่าวดูอะไรไม่ได้เปิดข่าวเปิดอะไรให้แม่ไม่บอกเลยว่าไม่ได้ดูนะบอกเลยว่าครอบครัวที่มีลูกชายเป็นโรคบ้านนี้เราเป็นเจ้าของเองไหมหรือว่าที่ดินทั้งที่ดินทั้งตัวบ้าน เรามีชื่อ
บ้านเราเองไหม
โฉนด
ที่ว่า
เนาะ
ครับ
เอานี่นี่อ่ะอ่ะป้าป้ารับไปแทนก็ได้เอาปอช่วยกันมอบอันนี้มีผ้าห่มมีเสื้อกันหนาวมีของใช้
ป้าหันทางนู้นก็ได้เดี๋ยวบังทางนู้นโอเค
ตามอยู่ในข้างๆวัด
จ้ะจ้ะ
เตมโนนเฝ้า
เฝ้าให้
ที่เขาสุดท้องฉันคนที่สาม
ดีดีดีไม่ทิ้งกันเนาะไม่ทิ้งกันดีละดีละเดี๋ยวท่านผู้ว่าท่านเป็นห่วงคนแก่ผู้ป่วยติดเตียงนะ ให้มาเยี่ยมมาให้กำลังใจเนาะมาเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียง
จ้า
ผู้สูงอายุเนาะที่อยู่ตามบ้าน
จ้า
ช่วงนี้สถานการณ์ชายแดนไม่ค่อยดีก็เนาะเดี๋ยวมาประเมินทำบัตรคนพิการให้
อ๋อมันคือยิ่ง
ยังยังยังไม่ได้ทำ
โอ้
มันติดเตียงนานแล้วดูน่ะเห็นไหมตกหล่น
ครับสามปีแล้วสี่ปีแล้วตกลง
มันมันต้องทำให้ให้แล้วหนึ่งเขาจะได้เบี้ยยังชีพหรือไม่ให้
ค่อย
มาทำถึงที่เลย
สสอใช่มาทำถึงที่แล้วเดี๋ยว
มาทำถึงที่โมบายเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวน่าออกบัตรให้เลย เนาะค่ะ
สองห้าศูนย์เก้า
สามปี
ค่ะห้าสิบกว่า
ห้าสิบ
ห้า
ห้า
เก้า
สิบเก้า
สิบเก้า
แต่ยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้
จะหกสิบ
ยัง
เงินเดือนคนพิการเงินเดือน
ยังยัง
ยังยังยังผู้สูงอายุ
คนผู้สูงอายุ
ยังค่ะยัง
ยังไม่ได้
แต่คนพิการ อุ้ยได้ต้มปลาน่ากินเนาะ กินข้าวได้ไหม
กิน
ข้าวไม่ได้หรอกค่ะ อุ้ยกินข้าวไม่ได้ด้วย
อืมกินไม่ได้ดอกแต่
แกกินแต่นม
โอ้นี่ไงวันนี้เอานมมาให้
อืม
จ้า
อืม
เดี๋ยวเอามาให้อีกเดี๋ยวเอามาให้อีก
มาเยี่ยมผู้สูง
วันนี้นะคะเราก็พบว่าน้องทหารก็มีคุณแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะเป็นเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะติดเตียงมาสักสามปีแล้วค่ะก็ แล้วก็มีคุณคุณยายเนาะอายุเก้าสิบกว่าซึ่งก็เป็นผู้สูงอายุแล้วก็ป่วยเป็นไตระยะสุดท้ายแล้วนะคะก็ในส่วนของของพวกเราก็มาดูว่า ครอบครัวมีความจำเป็นแล้วก็จะต้องช่วยเหลือในเรื่องอะไรนะคะวันนี้ก็ได้มาเห็นสภาพบ้านเห็นสภาพครอบครัวนะคะแล้วก็มาให้กำลังใจคุณพ่อด้วยนะคะวันนี้เป็นภารกิจโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็มอบหมายให้ให้พมจ.แล้วก็ทางอำเภอนะคะได้ได้ลงมาดูแล้วก็สนับสนุนเท่าที่จะสามารถทำได้ค่ะค่ะ
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะเมื่อกี้ที่ว่ามีเรื่องการซ่อมบ้านแล้วก็บัตรใช่ไหมคะ
อ๋อเบื้องต้นเลยเท่า ค่ะเบื้องต้นเลยก็ก็เดี๋ยวจะประสานทางท่านนายแพทย์สสจให้มาดูเรื่องบัตรคนพิการนะคะเพราะคุณแม่ก็ติดเตียงมาสักสามปีแล้วน่าจะอยู่ในข่ายที่จะได้รับการประเมินได้รับบัตรประจำตัวคนพิการก็เดี๋ยวจะเร่งทำให้นะคะแล้วก็ พอได้บัตรคนพิการแล้วก็จะมีสิทธิสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ่อมบ้านนะคะ ทั้งบ้านผู้สูงอายุและบ้านคนพิการนะคะ ก็จะใช้งบสองตัวเลยรวมกัน ซึ่งข้างบ้านข้างบนเห็นว่าก็ไปดูแล้วก็สภาพก็ค่อนข้างทรุดโทรมนะคะ ก็เดี๋ยวจะซ่อมจะซ่อมให้นะคะ แล้วก็รวมถึงช่วงนี้คุณพ่ออาจจะต้องเดินทางไปเยี่ยมลูกชายที่ที่จันทบุรีก็จะดูเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่อง ค่าเดินทางพวกนี้นะคะ เป็นเรื่องเงินสงเคราะห์ แล้วก็วันนี้ก็นำพวกของใช้ส่วนตัว เช่นแพมเพิร์สนม อย่างคุณคุณยายนี่ก็ทานอาหารแข็งไม่ได้แล้ว ก็ทานได้นมอย่างเดียวนะคะ ก็ก็เดี๋ยวจะนำมาให้เพิ่ม แล้วก็ฝากทางพี่ๆอสมช่วยช่วยดูแล แล้วก็มาให้กำลังใจ คุณป้าที่ดูแลนะคะ ซึ่งเป็นภาระหนักมากๆนะคะ ก็มาให้กำลังใจมาสนับสนุน แล้วก็ฝากทางอำเภอ แล้วก็ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมนะคะ ให้ช่วยดูแลเป็นพิเศษ วันนี้ก็มาให้กำลังใจทั้งทีมในพื้นที่ด้วย แล้วก็ดูว่าจะจะช่วยอะไรได้ในอนาคตค่ะค่ะ
โอ้ความคิดเนี่ยไม่ไม่ต้องเอาใครยุ่งวุ่นวายแล้ว จะให้เอาเขมรให้จบจบไปเนี่ย
คือพ่อนี่ไม่อยากให้เจรจาหรอคะหรือยังไง
พ่ออยากให้มีการเจรจาหยุดยิงไหมเพราะสมัยพ่อเนี่ยพ่อก็รบมาด้วยกับเขมร
อืม
อยากให้อยากให้เจรจาหยุดยิงไหมหรือว่า
บอกไม่ไม่ไม่ เอาจนใครจะเรียกไปข้างหนึ่งแหละ
ซึ่งไม่ใช่เรา
ใช่ครับ
เพราะเพราะว่ากลัวว่า
กลัว แม่เสียใจ
กลัวแม่จะ
กลัวแม่จะตรอมใจเป็นห่วงน้องครับ
เขาเขารักลูกคนนี้มาก
ใช่ครับ
แปลว่าครั้งล่าสุดคือห้าธันวาเขาก็มากราบมามาคุยกับแม่มามาหาแม่
มาครับมาคุยกับแม่อยู่
คุณแม่ป่วยได้นานหรือยังครับขอโทษทีครับ
ประมาณน่าจะสามปีแล้ว
สามปีแล้ว
ครับ ก็อยาก ให้มัน ไม่อยากให้มันยืดเยื้อครับอยากให้รีบจบ
คือทหารไทยก็เสียหลายคน
ใช่ครับ
บาดเจ็บหลายคนแล้ว
ใช่ อยากให้เปิดให้เต็มที่เลยครับ ให้รีบจบ
แล้วถ้าเขาบอกว่าขาที่แปดเนี่ยเป็นอุบัติเหตุเหมือนที่ผ่านมาที่ สหรัฐเขาบอกว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุนี่เรา เราเชื่อไหมคิดเห็นว่ายังไง
ถ้าวางระเบิดคงไม่เป็นอุบัติเหตุหรอกครับเจตนาอยู่แล้วครับ